สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเปลี่ยนจากการอ่านดวงมาเป็นการทำความรู้จักกับภพร้ายในเลข7ตัวกันนะคะ เราเรียกเขาว่าทุสถานภพ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด4ภพ ก็มีมรณะ พยายะ อริ แล้วก็หินะ 4ภพนี้ความร้ายก็ไม่เหมือนกัน ความหมายก็ไม่เหมือนกันในแต่ละภพ เริ่มที่ภพแรกนะคะ มรณะ ชื่อนี้ฟังดูร้ายที่สุด มรณะคือความสูญเสีย คือการเปลี่ยนแปลง คือความสิ้นสุด การหมดตัว การรั่วไหล ป่วยหนักก็ได้ ความพลัดพรากห่างไกล รวมถึงเวลาที่เขาจรแล้วตกมรณะ ก็อาจจะหมายถึงความตายก็ได้ หรือว่าเราจะแปลว่าการเดินทางไกลก็ได้ ส่วนใหญ่แล้วเราจะมองความหมายของมรณะไปทางลบมากกว่านะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วมรณะเนี่ย เราสามารถที่จะแปลด้วยความหมายที่ไม่เสียก็ได้นะคะ ในดวงบางครั้งถ้าตกมรณะแล้วในภาวะของเจ้าชะตาอาจจะหมายถึงว่าเจ้าชะตาไปบวชแบบนี้ก็ได้ เราแปลมรณะเป็นการไปบวชก็ได้ ก็คือเขาจะต้องมรณะจากการที่เป็นคนทั่วไป ไปเป็นพระในทางศาสนา หรือว่าการที่เราได้เงินบำเหน็จบำนาญได้เบี้ยหวัด มันก็คือมรณะ ได้มรดกได้ผลประโยชน์จากการสูญเสีย ส่วนนี้ก็คือมรณะ เราก็จะพบได้ตอนที่เราพยากรณ์นะคะ หรือว่าการที่เราทำงานชิ้นหนึ่ง แล้วก็งานชิ้นนั้นเสร็จสิ้นลง เราก็เรียกว่างานชิ้นนั้นมรณะไปเรียบร้อยแล้ว แบบนี้ก็ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเวลาเราพูดถึงมรณะ เราก็มักจะมองไปในทางเสียหายในทางที่ร้าย ตอนนี้เรากำลังพูดถึงทุสถานภพอยู่ ก็คือภพร้าย เราก็จะแปลเขาไปตามความร้ายที่ได้กล่าวไปข้างต้น ทุสถานภพตัวที่สองก็คือพยายะ พยายะความร้ายเขาก็น่าจะรองลงมาจากมรณะ ก็คือคดีความ พยายะคือความเสียหาย คือการล้มละลาย คือความเสื่อม ความล้มเหลว ความเจ็บไข้ได้ป่วย สิ่งที่ไม่เปิดเผย อุบัติเหตุที่ไม่คาดหมาย ความคลุมเครือต่างๆ ถ้าเราจะเปรียบเทียบระหว่างมรณะกับพยายะ อย่างเช่น ถ้ารถเสีย เขาคือพยายะ รถเราถูกชนเสียหาย แบบนี้คือพยายะ คือความเสียหายมันยังอยู่กับเรา รถพัง รถเสียหาย แต่รถมันยังไม่ไปไหน มันยังอยู่กับเรา อันนี้ก็คือพยายะ มันเสียหายไปบางส่วน แต่ ถ้าเป็นมรณะ เช่น รถเราถูกขโมยไป รถมันหายไปจากเรา มันแย่กว่าการที่รถเราถูกชน ในความหมายของพยายะ แบบนี้การที่รถหายไปมันคือมรณะ รถหายไป รถถูกขโมยไป พยายะเขาจะเป็นเหมือนความเสียหาย แต่มรณะก็คือการสูญเสียไปเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นในความเป็นจริงความหมายบางอย่างของพยายะ ก็ยังให้ความเป็นกลางๆไม่ได้ร้ายขนาดนั้นนะคะ อย่างเช่นเราแปลเขาว่าเป็นอะไรที่ลับๆไม่เปิดเผยไม่โปร่งใส อะไรที่ไม่ต้องการให้ใครรู้ การเก็บตัว การอยู่เบื้องหลัง เหล่านี้ก็เป็นความหมายของพยายะ มันก็ไม่ได้ร้ายแรงเท่ากับความหมาย ที่เราบอกไปในตอนแรก หรือมันก็ไม่ได้ร้ายแรงอย่างความหมาย ของทุสถานภพ เพราะว่าทุกภพมีทั้งดีและเสียอย่างที่เราบอกไว้ ตอนนี้เราคุย กันในฐานะที่เขาเป็นหนึ่งในทุสถานภพ ถ้าป่วยอยู่แล้วมัน เจอว่าเป็นพยายะปุตตะ เราก็จะหมายความว่าการป่วยนั้นเริ่มดีขึ้นก็ได้นะคะ ทุสถานภพตัวที่3คืออริ อริก็คือศัตรู คืออุปสรรค คือความขัดแย้ง คือความลำบาก คู่แข่ง ความเจ็บป่วย การฟ้องร้อง ความคับข้องใจ แปลว่าหนี้สิน หนี้บุญคุณก็ได้ เหล่านี้คือความหมายของภพอริ แต่ว่าในทางที่ไม่เสียหายของเขาก็มีนะคะ คืออย่างเช่นการเป็นลูกจ้าง การไปรับจ้างเขา แบบนี้ เราถือว่าเราเอาตัวเราไปเป็นอริ ก็คือไปเป็นลูกจ้าง ถ้าเราจ้างคน มาให้ทำงาน ลูกจ้างก็คืออริ หรือเราจะแปลอริว่าคือสัตว์เลี้ยงก็ได้เช่นกัน ปกติแล้วถ้า อริเป็นคู่มิตร เราจะแปลว่าปัญหาที่เกิดจากคนที่เป็นมิตร คนที่สนิทสนมกัน ถ้าอรินั้นเป็นคู่สมพล ปัญหาก็จะเกิดจากคนที่เคยช่วยเหลือกันมา เกิดจาก ผู้มีอิทธิพล แบบนี้ก็ได้ ถ้าอริเป็นคู่ธาตุ แสดงว่าปัญหานี้มีมานาน ปัญหามันสะสมเรื้อรังมานาน สุดท้ายถ้าอริเป็นคู่ศัตรูก็คือกัดไม่ปล่อย ถ้าเป็นหนี้สินก็จะหมายถึงการเป็นหนี้สินถาวร ถ้ามีคนมาถามเราว่า เขาทำอาชีพพยาบาลอยู่ อันเนี้ยตรงกับดวงชะตาของเขาไหม แล้วในดวง เราเห็นว่ามันเป็นอริกัมมะเชื่อมกันอยู่ ก็แสดงว่าถ้าเรามองคร่าวๆ เขาก็ทำอาชีพที่ตรงกับดวงของเขาแล้วใช่ไหมคะ การผสมภพเราต้องอ่านความหมายให้ได้ด้วย อริกัมมะ งานที่ต้องต่อสู้ เขาต่อสู้เกี่ยวกับโรค เขามีศัตรูคือโรคภัยไข้เจ็บ เราก็แปลแบบนี้ได้ ถ้าเป็นอริกัมมะแล้วเขาทำงานพยาบาล ก็ถือว่ายังใช้ได้ หรือเขาจะทำอะไรได้อีก ทนายก็ได้ใช่ไหมคะ ก็คืองานที่ ต้องเกี่ยวข้องกับปัญหา หรือเขาจะเป็นเจ้าของกิจการก็ยังได้อริกัมมะ เพราะอะไรคะ เจ้าของกิจการ ต้องมีอุปสรรค ต้องมีปัญหา ต้องมีความขัดแย้ง มันก็คืออริกัมมะเหมือนกัน ถ้าเป็นอริกดุมภะ มันคือการหารายได้นั้นมีอุปสรรค หรือว่าการหารายได้นั้นมันฝืดเคือง อริทนัง อริคืออุปสรรคคือความยาก ทนังคือสิ่งที่เราสามารถรักษาไว้ แต่พอมันเป็นอริทนังก็จะหมายถึงว่าเราเป็นคนที่เก็บรักษาสิ่งต่างๆได้ยาก เก็บรักษาสิ่งใดไว้ได้ยาก นั่นเอง ทุสถานภพตัวสุดท้ายคือหินะ หินะนี่เป็นภพร้าย แต่ว่าเป็นภพร้ายที่เบาที่สุด ความหมายของเขาอยู่ในสถานะที่เรารับได้ หินะคือความชั่วร้าย คือความตกต่ำ คือความด้อย ความเสื่อม ความหนัก ความดื้อ ความบกพร่อง การต่ำกว่ามาตรฐานก็คือหินะ สิ่งที่ไม่ดีต่างๆ ความเดือดร้อน ความประพฤติที่ไม่ดี เหล่านี้คือหินะ ถ้าเราไปเจอปุตตะหินะ ถ้าเราแปลปุตตะว่าลูก เราสามารถแปลได้ง่ายๆตรงตัวเลยว่าลูกดื้อก็ได้ ลูกทำให้เดือดร้อนก็ได้ หรือถ้าเจอหินะปุตตะกลับกัน ก็แปลว่า เราเดือดร้อนจากการเสี่ยง ก็ได้ ถ้าเราให้นิยามของคำว่าปุตตะแปลว่าความเสี่ยง ข้างต้นเราให้นิยามปุตตะแปลว่าลูก แต่ถ้าเราให้นิยามปุตตะว่าแปลว่าความเสี่ยง เราก็จะแปลว่าเราเดือดร้อนเพราะว่า ความเสี่ยงที่เรากระทำก็ได้ ก็แล้วแต่ตัวเลือกที่จะพาไปหาความหมาย หรือถ้าเป็นหินะกดุมภะ ถ้าเราแปลตรงตัวมันก็คือการเงินมันด้อย การเงินมันเสื่อม มันก็คือการเงินที่ไม่ดีใช่ไหมคะ แต่อีกความหมายหนึ่งถ้าเราแปลสวยๆ เราอาจจะแปลว่าคนนี้ขี้เกียจก็ได้ เขาขี้เกียจทำมาหากิน ทำให้การเงินของเขาเสื่อม การเงินของเขาไม่ดี เราแปลแบบนี้ก็ได้ เราอาจจะไม่ได้แปลทื่อๆตามภพว่าการเงินไม่ดีนะ การเงินของคุณเสื่อมนะ แต่เราจะมองเห็นว่าคนนี้ขี้เกียจก็ได้ ถ้าเป็นหินะปัตตนิ จะแปลว่าอะไรได้บ้างคะ ความไม่เข้าใจกันของคู่ครอง ความแตกแยก ความแตกร้าวของเรากับคู่ หรือจะแปลว่า คู่ของเราเป็นคนขี้หึงก็ได้ใช่ไหมคะ เราต้องรู้จักปรับเอาความหมายมาใช้แล้วก็เลือก คำที่จะพยากรณ์ให้เข้ากับดวง ที่จริงหินะปัตตนิหมายถึงคู่ของเรามีตำหนิ คู่ของเจ้าของดวงชะตามีตำหนิก็ได้ มีตำหนิก็อาจจะหมายถึงว่าอาจจะผ่านการมีคู่ เคยผ่านการมีคู่มาแล้วก็ได้ แต่ว่าเราจะแปลอะไรเนี่ยบางทีเราจะแปลให้เจ้าชะตาฟังมันอาจจะลำบาก บางอย่างถ้าเรารู้ไว้ในใจ เราก็เก็บไว้เป็นข้อมูลของเราตอนที่เรามาคุยกับเขาเรื่องคู่ก็ได้นะคะ ไม่ใช่เปิดมาครั้งแรกก็บอก อ๋อ แฟนของคุณเคย มีสามีมาก่อน เคยมีภรรยามาก่อน เราก็ไม่ควรที่จะเปิดที่จะคุยกับเขา เริ่มต้นแบบนี้ เรารู้ความหมายหีนะปัตตนิ เราก็เก็บไว้ในใจก่อน ตอนที่เรามาคุยกับเขาเรื่องคู่ เราค่อยเอามาใช้ก็ได้ อันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นนะคะว่าภพหินะเป็นทุสถานะก็จริง แต่ว่าเขาก็ไม่ใช่ภพที่น่ากลัวมากมายอะไร เราก็เลยจัดว่าหินะเป็นภพร้ายอันดับสุดท้าย จริงๆถ้าเราคุยถึงหินะ ในบางเรื่องนะคะ เราจะพบว่าหินะเขาเป็นตัวช่วยด้วย แล้วก็อย่างสุภะเรามองว่าสุภะเป็นภพที่ดี แต่ในบางเรื่องถ้าเราเรียนขึ้นไปสูงๆ เราจะพบว่าสุภะ หมายถึงการตายก็ได้ เบื้องต้นเราก็รู้แค่นี้ไปก่อน ทุสถานภพก็จะมีลักษณะตามที่อธิบายไปนะคะ ซึ่งถ้าเอาตามจริงแล้วภพร้ายทั้ง4เขาก็มีทั้งส่วนดีแล้วก็ส่วนเสียตามกฎที่เรารู้ว่าทุกภพมีทั้งดีและเสียนะคะ เราอย่าจับตัววางตายว่าเป็นภพร้ายจะต้องมีแต่ส่วนร้ายอย่างเดียว เขาก็มีทั้งดีแล้วก็ร้าย ถ้าพูดกันจริงๆแล้วภพทั้ง4ภพร้ายทั้ง4นี้ยังมีอะไรอีกมาก ให้เราได้คุย แต่ว่าวันนี้เราก็เอาคร่าวๆให้พอแยกความร้ายของเขาได้ในเบื้องต้นว่าแต่ละตัวความหมายเขาเป็นยังไง ถ้ามีโอกาสเราก็อาจจะได้เอาแต่ละภพมาคุยให้มากขึ้นกว่านี้ ครั้งนี้ก็คงต้องจบแค่นี้นะคะ เรื่องทุสถานภพทั้ง4 พบกันใหม่ครั้งต่อไป ยังไงฝากกดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ